ค่ะวิดีโอคลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่สาธิตการปฏิบัติการการกำจัดสีนะคะจาก Molasses โดยใช้เทคนิคการดูดซับนะคะด้วย Ion Exchange Resin นะคะอันนี้เป็น Molasses ที่เราจะใช้ในการทดลอง นะคะส่วนอันนี้เป็น เรซินนะคะที่เราจะใช้ในการทดลอง ซึ่งลักษณะของเรซิน จะเป็นประมาณนี้นะคะจะเป็นเม็ด bead เล็กๆแบบนี้ค่ะ ค่ะในการที่จะ ทำการทดลองนะคะอันดับแรกเลยก็คือเราจะต้องบรรจุเรซินลงไปในคอลัมน์นะคะในการทดลองนี้เราจะใช้ กระบอกฉีดยานะคะเป็นตัวแทนคอลัมน์นะคะทีนี้คอลัมน์เนี้ยมันมีรูอยู่ด้านล่างนะคะมีรูอยู่ด้านล่างเพราะฉะนั้นเราจะต้องมีอะไรบางอย่างนะคะไป อุดรูข้างล่างไม่ให้เรซินมันไหลลงนะคะอันนี้เราใช้เป็นผ้ากอสนะคะผ้ากอสพับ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 เพื่อที่จะไป เป็นตัวกันไม่ให้เรซินไหลลงนะคะถ้าเกิดจะให้มันติดนิดนึงก็ ใส่น้ำลงไปหน่อยนึงนะคะก็เพื่อที่จะให้มัน กันไม่ให้เรซิน ร่วงลงไปนะคะทีนี้ตอนที่เราจะ บรรจุเรซินลงไปเนี้ยมันก็จะมีเทคนิคเล็กหน่อยนิดหน่อยนะคะเพราะว่า เนื่องจากคอลัมน์ที่เราใช้มันเล็กนะคะเราจะเทใส่ลงไปเลยหรือว่า เอาลงไปเลยเนี่ยมันก็จะค่อนข้างยากนะคะเราก็จะมีเทคนิคก็คือใช้ กระบอกตวงนะคะแล้วก็คือใส่เรซินลงไปในกระบอกตวงนะคะกะเอานะคะนิดหน่อยว่าปริมาตรที่เราต้องใช้เนี่ยประมาณเท่าไหร่นะคะทีนี้เรซินเนี้ยมัน ก็จะติดขอบนะคะก็แนะนำว่า ก็เพื่อความ ง่ายในการสังเกตนะคะเราก็ใส่น้ำลงไปนะคะแล้วก็รอให้ ทางนี้นะคะแล้วก็รอให้ เรซินเซตตัวนะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่าง นี้อย่างกรณีนี้เรซินเซตตัว mark 10 9 8 7 6อันนี้เนี่ยประมาณ 5 ml นะคะทีนี้เราก็จะบรรจุ ก็ ให้เขากระจายตัวแล้วก็ค่อยๆเทนะคะค่อยๆเท ค่อยๆ transfer เขา นะคะลงไปใน กระบอกฉีดยาของเรานะคะ ถ้ายังไม่หมดนะคะก็ สมมุติอันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ สมมติอันนี้เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวจะให้ดูนะว่าลักษณะออกมาเป็นแบบนี้นะคะก็ Resin base อันนี้ก็จะประมาณ 5 ml นะคะ ก็ใส่คืน นะคะใส่คืนที่ นะอันนี้ก็จะเป็น setup พร้อมสำหรับการทำการทดลองค่ะ ค่ะตอนนี้เราก็พร้อมสำหรับทำการทดลองแล้วนะคะก็คือเรามีกระบอกฉีดยาหรือคอลัมน์ของเราที่บรรจุเรซินนะคะมี molasses แล้วก็มีหลอดทดลองที่พร้อมสำหรับการเก็บตัวอย่างนะคะ เราก็จะเท molasses นี้ผ่านลงไปใน resin bed นะคะ อาจารย์แนะนำว่าทำประมาณ ครึ่ง bed volume นะคะก็อาจารย์จะทำประมาณเอานะคะตอนที่เราทำการทดลองเนี่ยอาจ จะแม่นยำกว่านี้นิดนึงนะคะ อาจารย์ก็จะเท molasses ผ่าน ลงไป นะเท molasses ผ่านลงไป เราจะสังเกตเห็นว่าสีของเรซินเนี่ยจะเข้มขึ้น นะคะแล้วอันนี้ก็จะเป็นสีของ molasses ที่ผ่านเรซินแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้เทียบกับ molasses ที่ยัง ไม่ผ่านเรซินนะคะก็จะ สังเกตเห็นนะคะเดี๋ยวเอามาตรงนี้นิดนึงนะคะก็จะสังเกตเห็นว่าสีที่ผ่านเรซินแล้วเนี่ยจะอ่อนกว่าสีเริ่มต้นนะคะ จากนั้นเราก็ ลองครึ่ง bed volume ที่2นะคะ ครึ่ง bed volume ที่2สีก็ เหมือนกับจะเข้มขึ้นมานิดหนึ่งนะคะอันนี้เทียบกับ อันแรกนะคะอันแรกคืออันนี้นะคะอันที่2คืออันที่ปริมาตรน้อยกว่าหน่อยนึงนะคะ ก็อาจจะสังเกตเห็นยากนิดหนึ่ง นะคะ เราก็จะทำการทดลองแบบนี้ นะคะไปเรื่อยๆนะคะวัตถุประสงค์ของเราก็คือเราต้องการที่จะรู้ว่า จะต้องใช้ molasses กี่ bed จะต้องใช้ molasses กี่ bed volume นะคะกว่าสีของ molasses ที่ผ่านเรซินเนี้ยจะออกมาเท่ากับสี ในการทำเริ่มต้นนะคะ มาดูค่าการดูดกลืนแสงของตัวอย่าง4ตัวอย่างที่อาจารย์ทำนะคะ จะเห็นว่า Molasses เริ่มต้นเนี้ยจะมีค่าการดูดกลืนแสงที่สูงคือประมาณ 1.9 นะ หลังจากผ่าน Molasses เอา Molasses ผ่านเรซินไปแล้วรอบแรก ค่าการดูดกลืนแสงจะลดลงมากที่สุด จากนั้นค่าการดูดกลืนแสงก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้น ตามจำนวนรอบนะคะที่ผ่านเรซิน เพราะฉะนั้นในการทดลองนี้นักศึกษา ก็คือให้ทำการทดลอง แบบนี้นะคะ ซ้ำไปเรื่อยๆ จนกระทั่ง ค่าการดูดกลืนแสงไม่เปลี่ยนแปลงค่ะ